ในเกม Delta Force เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งโหมดที่เรียกได้ว่าลุ้นระทึกและสนุกมากอีกหนึ่งโหมดนะครับนั่นก็คือ Operation นั่นเอง นอกจากเราจะได้วิ่งเล่นแล้วนะครับเรายังต้องหาของออกมาขายนะในกรณีที่คุณ rank สูงๆนะครับคุณจะต้องยิ่งหาของให้ได้เยอะที่สุดพยายามยิงให้ได้และจุดนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่ยากมากๆและโหมด Operation คืออะไรมีวิธีเล่นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนั่นเองถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ พอเราเปิดตัวของโหมด Operation ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะหน้าตาของ Layout ต่างๆมันจะมีตัวของการกดเริ่มนะเริ่มจาก map กันก่อนดีกว่านะครับอันนี้คือ map ต่างๆเราจะเล่นอยู่เป็น Operation ปกตินะมันจะมี Operation Blackout แล้วก็ Hot Zone Arena ด้วยแต่ว่าคนไม่ค่อยนิยมกันก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะก็จะเป็นตัวของ Operation ต่อสู้ค้นหาและหลบหนีนะครับแบบนี้เลยโหมดที่จะได้รับความนิยมก็จะมี Zero Dam ตัวของ Space City เนาะตัวนี้ก็จะมีรองลงมานะครับผมก็จะหาห้องนานหน่อยก็จะแบ่งไปอีก Operation ระดับปกติทั่วไปกับปฏิบัติการลับสุดยอดมันแตกต่างตรงที่อัตราการ drop ของ brick เนี่ยก็คือตัวของแท่งที่เราจะเอาไปสุ่มปืนถ้าสมมติว่าเราไม่มี brick ครับเราก็ต้องเติมซื้อทั้ง brick ทั้งกุญแจใช่ไหมพอเรามี brick เนี่ยเราก็จะเติมซื้อแค่กุญแจเท่านั้นนะครับผมมันก็จะช่วยลดลงไปอีกเนาะหรือว่าจะเอา brick ไปขายเพื่อแลกเป็น Delta Coin ก็ได้เช่นกันนะครับผมอันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะฮะ Zero Dam ธรรมดาเนี่ยมันจะปลดล็อก rank ได้ไปถึง rank Platinum พอถึงแพลตินัมเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะเพิ่มคะแนน rank ในโหมดธรรมดาได้ละมันจะต้องไปปฏิบัติการลับสุดยอดนะครับผมหรือว่า แซด ดี ลับนั่นเองที่คนมักจะพิมพ์กันในแชทโลกนะส่วนเงื่อนไขการเข้าตรงนี้นะมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องจ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ทุกรอบนะครับไม่ใช่มันไม่ได้จ่ายเป็นอย่างนั้นนะครับแต่เราจะต้องแต่งตัวยังไงก็ได้ให้ถึงค่านั้นอย่างเช่นเนี่ยผมแต่งไป ห้าแสน เห็นปะผมเข้าได้แต่ถ้าใครแต่งไม่ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เนี่ยก็จะเข้าไม่ได้นั่นเองครับแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมีตัวของอ่าอย่างเช่นนี่นะมันจะเป็นปฏิบัติการลับสุดยอดเลยเริ่มตั้งแต่แรกก็จะมีค่าเข้า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เราจะต้องแต่งตัวให้ถึงตรงนี้แล้วก็ Convert Operation ตรงนี้ก็จะ สี่แสนห้าหมื่น นะค่อนข้างที่จะแพงมากๆแต่ของใน map เนี่ยมันก็จะดีไปด้วยเช่นกันครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆอธิบายไปเป็นส่วนๆละกัน เอาละหลังจากที่เราได้ดู map ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดในส่วนอื่นกันบ้างเมื่อกี้เนี่ยผมพูดผิดนะครับเมื่อเราเอา brick ไปขายนะครับเราจะได้มาเป็นตัวของ Delta Ticket นะครับไม่ใช่ Delta Coin นะถ้า Delta Coin เนี่ยคือการเติม Delta Ticket เนี่ยก็คือการที่เรานำ brick ไปขายนะครับหรือว่าหารายได้ส่วนอื่นๆมาจากตัวเกมนะ Delta Ticket เนี่ยมันก็สามารถที่ไปซื้อปืนพวกนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นปะมันจะใช้ สองพันสี่ร้อย อันนี้ผมขาย brick ไปก็ได้มา แปดสิบ นะครับอันนี้ก็ขยันหากันเอานะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราหาได้เยอะๆเนี่ยเราสามารถที่มาซื้อ skin พวกนี้ฟรีได้ทั้งชุดเลยนะครับหรือว่าจะซื้อแค่ชิ้นเดียวก็ได้ หนึ่งพัน พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนถัดมานะครับเราจะมากดเตรียมการ สมมติว่าผมเตรียมการที่จะเล่น Zero Dam แบบปฏิบัติการลับสุดยอดอ่าอันนี้สมมตินะสมมติสมมติมันจะมีอยู่สองสายนะถ้าสมมติว่าคุณอยากเล่นเพื่อเอามันเนี่ยคุณสามารถแต่งแบบเต็มๆแล้วก็ไปบวกกับศัตรูได้เลยอันนี้คือเล่นแบบเอามันเล่นแบบ up rank นะครับกับอีกสายหนึ่งก็คือเล่นแบบฟาร์มฟาร์มนี่คือแบบฟาร์มยับๆเลยสามารถหาได้ สามสิบ เอ็ม ในวันเดียวอันนี้คือผมทำมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องแต่งอะไรมากนะครับแค่หมวกใบเดียวที่ราคามันถึงแค่นั้นเองคุณเข้าไปวิ่งหาของแล้วก็ออกให้เร็วที่สุดแค่นั้นในส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีพวกของพวกหมวกอะไรพวกนี้นะครับอันนี้แล้วแต่รายละเอียดอีกทีนึงตามงบประมาณละกันนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยซื้อถึงแค่ของสีม่วงก็พอนะครับในตัวของ Zero Dam นะถ้า Space City หรือว่าใน map อื่นหรือ rank ที่มันสูงขึ้นกว่านี้คุณอยากบวกจริงๆสีทองสีแดงคุณสามารถที่จะไป craft ได้นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปเลยก็คือกระสุนครับกระสุนเนี่ยมันจะแยกเป็นสีอย่างนี้นะบางปืนเนี่ยมันจะมีเริ่มต้นเป็นสีฟ้าเลยนะครับจะไม่มีสีเขียวกับสีเทาแบบนี้เนาะบางคนเนี่ยโอ้โหแต่งตัวเต็มเลยแต่ว่าใช้กระสุนสีเทานะครับมันยิงตายยากมากแค่ bot เนี่ยก็ยิงไปเกือบ max แล้วนะครับไม่ต้องพูดถึงคนที่มันเตรียมแบบโอ้โหเกาะมาเต็มๆเลยนะเราจะต้องใช้กระสุนตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไปโดยเราจะพึ่งตัวของตู้เซฟด้วยนะครับเมื่อเราไม่ได้ใช้กระสุนนะเราจะเอากระสุนเนี่ยมาไว้ในตู้เซฟส่วนหนึ่งหรือว่าเอามาไว้ทั้งหมดก็ได้คาไว้แค่ในปืนหนึ่งแม็กก็พอนะครับเพื่อกันตายนั่นเองนะถ้าใครเอากระสุนสีม่วงสีทองไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคพื้นฐานเนาะเพราะว่ากระสุนสีทองนะครับผมนัดหนึ่งนะ สี่พันสิบเจ็ด นะครับไม่ใช่แม็กนะนัดหนึ่ง สี่พันสิบเจ็ด เครดิตนะครับถือว่าแพงมากๆพอเรากดไปอ่าสมมติเดี๋ยวผมกดไปหกสิบนัดนะ สามแสนครับผมหกสิบนัดอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่ามีในคลังอยู่แล้ว สามแสนห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทโอ้โหถือว่าแพงสุดๆหลายคนไม่รู้นะคิดว่าหาของอย่างเดียวนะครับกระสุนเนี่ยแพงกว่าของอีกนะบางชิ้นนะบางชิ้นส่วนถัดมานะครับเรามาดูโอเปอเรเตอร์กันโอเปอเรเตอร์เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่สาย carry นะอันนี้คือสาย carry นะครับหรือว่าสายบวกนั่นเองสาย support หรือว่าพยาบาลกับสายแท้งก็มีสายของ recon หรือว่าหาข่าวนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบคร่าวๆก่อนละกันแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่มันแตกต่างกันไปตัวนี้ก็จะวิ่งเร็วนะครับใครที่เล่น Apex Legends บ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ดีสำหรับการสไลด์แล้วก็วิ่งสไลด์วิ่งสไลด์ตัวนี้สามารถทำแบบนั้นได้ตัวที่สองได้รับความนิยมมากๆตัวนี้ก็จะมีระเบิด ซี โฟร์ นะสามารถที่จะกดพุ่งได้ถ้าใครเล่น Valorant มา เจ็ดสามารถกด dash ได้ตัวนี้สามารถกดพุ่งได้ครับตัวที่สามเลยก็คือตัวของ Nox นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีความเงียบนะเวลาที่เราต้องการจะเข้าข้างหลังศัตรูแต่มันก็จะมีแบบว่าสัญญาณเตือนศัตรูนิดนึงนะเวลาที่ Nox ใช้ ulti นั่นเองนะครับตัวหมอตัวนี้สามารถฮิวตัวเองได้นะครับแล้วก็ชุบเพื่อนได้ไวมากๆตัวถัดไปตัวนี้นะครับผม Toxic ผมชอบมากเลยนะตัวนี้คือมันมีความปั่นป่วนนะแต่ถ้าสมมติว่าใครที่เล่นไม่ดีเล่นไม่ได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่มีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมอีกตัวหนึ่งเลยนะครับในแง่ของการต่อสู้นะถ้าสมมติว่าตัวของการ support เนี่ยตัวนี้สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยฟื้นฟูไวขึ้นจากตัวอื่นเนี่ยใช้กล่องพยาบาลอาจจะห้าวิตัวนี้อาจจะใช้แค่สามประมาณนั้นนะครับผมตัวถัดไปเลยก็คือตัวนี้ครับผมน่ารำคาญมากๆเพราะว่ามันวาง Sonic Trap ได้นะครับ Sonic Trap สามารถฆ่า bot บางตัวได้แค่ชิ้นเดียวเนี่ยคือแบบโอ้โหฆ่าได้เยอะมากๆส่วนคนเนี่ยมันก็จะ stun แล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยลดไป
สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี grenade รวมถึงการ stun ด้วย Sonic Paralysis ก็จะเป็นการ stun ศัตรูนะด้วยเสียงนั่นเองนะครับตัวถัดไปตัวนี้โอ้โหดื่มมาเลยถือว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญตัวแต่ถึงอย่างนั้นคุณจะต้องมีทีมที่ดีนะครับในการเล่นตัวนี้นะถ้าคุณมีทีมที่ไม่ดี skill มันเก่งแค่ไหนก็เท่านั้นครับผมตัวนี้จะมีระเบิดไฟนะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสตายสูงเวลาที่เราน็อกดาวน์ได้นั่นเองและตัวนี้ครับโอ้โหน่ารำคาญมากๆตัวโล่ยิงโล่ก็ไม่เข้าโล่ไม่แตกถ้าสมมติว่ามีโล่ดีๆเนี่ยวิ่งชนได้สบายๆเลยนะครับและ Recon ครับตัวนี้สามารถที่จะสแกนได้นะครับทำให้เห็นเป็นตัวตัวเหมือนกับโซวาใน Valorant เลยและตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดนั่นก็คือ Hackclaw ครับ Hackclaw เนี่ยมันจะสามารถเช็คได้ว่ามีศัตรูอยู่แถวนั้นหรือเปล่าเวลาที่เราย่องเนี่ยมันก็จะมีความเงียบทำให้ศัตรูเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเรานะครับมีแฟลชมีตัวของ Data Knife นะครับหรือว่าการปามีดไปฆ่าศัตรูได้ภายใน หนึ่งถึงสอง เล่มน็อกแน่นอนนะครับแรงมากๆ Data Knife ตัวนี้เล่นบ่อยนะครับในสายโซโล่เนี่ยก็จะเห็นได้เยอะพบได้บ่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกการเตรียมของกันนะครับการเตรียมของเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่ปืนนะสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับตัว เอ เค เจ็ดสิบสี่ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้นะเข้าไปหาของแบบจัดๆเลยเนี่ยแต่งปืนน้อยๆไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาตกเราจะได้ไม่เสียดายนะหรือว่าใครจะไปหาปืนใน map ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าสมมติว่าเป็น Zero Dam แบบรับสุดยอดเนี่ยตัวบอทบางตัวนะครับจะใช้กระสุนสีฟ้าขึ้นไปแล้วก็มีเกราะม่วงให้ด้วยสำหรับตัวของบอทโล่นะยังไงก็สามารถที่จะไปหาใน map กันได้ครับแต่ถ้าใครเอาชัวร์แต่งไปเลยก็ได้เช่นกันใครแบบเน้นสายบวกเน้นมีทีมดีๆนะอันนี้ต้องบอกว่ามีทีมดีๆนะครับมีโอกาสปืนตกน้อยสามารถ trade กันได้ดีเนี่ยก็แต่งเต็มได้อ่ะผมไม่เอาปืนไปละกันเดี๋ยวผมไปหาใน map อันนี้เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการหาตังค์กันดีกว่านะครับอันที่สองเลยก็คือหมวกนะครับหมวกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เป็นตัวของอ่าหนึ่งแสนสองหมื่นละกันนะครับตัวนี้เพราะว่ามีราคาใกล้เคียงนะเราสามารถที่กดแลกได้กดแลกก็คือหาของมาแลกนั่นเองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะแลกได้โดยการกดเติมแล้วก็ซื้อของในหอประมูลได้เลยนะครับมันก็จะมีราคาถูกกว่าเราไปกดซื้อแบบตรงๆนะครับอย่างที่สองเลยก็คือเกราะนะครับเกราะตัวเนี้ยมันมีเกราะม่วงก็คือตัวนี้นี่นี่นี่ Warrior Vest นะครับตัวนี้จะ drop กับตัวบอทโล่นะในเกมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันทีหลังนะครับผมก็เลยจะใส่แค่สีฟ้าก็พอกันตายนะหรือว่าใครจะใส่เป็นอ่าแค่แบบสีเขียวก็ได้นะครับถ้าใครแบบเข้าดีๆหน่อยเนี่ยบอทก็อาจจะยิงเราไม่ค่อยโดนนะถ้าสมมติว่าใครเข้าไม่ดีเนี่ยโอ้โหอาจจะตายเพราะบอทก็มีมาแล้วนะครับส่วนกระเป๋าผมไม่เอาไปครับสายโยงตัวนี้มีคุณสมบัติเวลาที่เรากดใช้ item เนี่ยเราสามารถกดที่เลขห้าได้เลยถ้าสมมติเราไม่ได้ใส่ item ที่สายโยงเนี่ยมันก็จะกดไม่ได้ส่วนของยานะครับเนี่ยเห็นปะสายโยงเนี่ยตรงเนี้ยเราสามารถกดใช้ได้หมดเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามาใส่ในกระเป๋าเราจะกดใช้ไม่ได้นะครับหรือว่ากดคีย์ลัดไม่ได้นั่นเองในส่วนของยานะครับผมจะแนะนำตั้งแต่ตัวนี้ขึ้นไปนะอันนี้คือฮิวเลือดนะฮิวเลือดฮิวเลือดฮิวเลือดมันต่างกันยังไงตัวนี้ก็จะมีความเยอะนะครับของหน่วยฟื้นฟูนะครับแล้วก็ฟื้นฟูได้ไวเนาะตาม ราคาละกันนะครับอันนี้ก็จะฟื้นฟูได้ช้าหน่อยแล้วก็ฟื้นฟูได้น้อยหน่อยนะครับมีแค่หกสิบหน่วยนะสมมติว่าเราโดนยิงไปหนึ่งร้อยหน่วยเราเราใช้อันเนี้ยต้องใช้ประมาณสองอันเออประมาณนั้นสองอันนะครับถึงจะเต็มนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะใช้อันนี้อันนี้คือเติมเลือดนะฟื้นฟูร่างกายนะครับอันที่สองลงมาอันนี้คือเวลาที่ได้รับบาดเจ็บนะไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักแขนหักหรือว่าโดนมีฤทธิ์ในการต่อยท้องอะไรเงี้ย debuff ต่างๆนะครับเวลาบาดเจ็บเนี่ยเราสามารถใช้อ่าแถวนี้นะครับตั้งแต่แถวที่สองไปมันจะครอบคลุมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแขนหักโดนต่อยท้องหรืออะไรก็ตามแต่นะครับถ้าอันเนี้ยมันจะได้แค่แบบรักษาบาดแผลเวลาที่แขนหักนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเวลาแขนหักเท่านั้นนะครับเวลาต่อยท้องเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับถ้าเป็นไปได้นะเอาตั้งแต่อันนี้ครับอันนี้อันนี้อันนี้เลือกเอานะครับแล้วแต่งบประมาณอีกทีเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้ละกันเพราะว่ามันสามัญที่สุดแล้วอันนี้เนี่ยมันช้าไปเนาะเวลาที่เราบวกเนี่ยมันอาจทำให้ศัตรูเข้ามาชาร์จได้นะครับอย่างต่อไปเลยก็คือยาแก้ปวดครับตัวนี้สามอย่างนี้นะครับยาแก้ปวดมีหน้าที่เวลาที่เรากระดูกหักหรืออะไรพวกนี้มันจะไม่แสดงอาการนะครับขณะที่คุณใช้ยาแก้ปวดอยู่มันจะไม่แสดงอาการสมมติว่าอาการอาจจะมีหน้ามืดวิงเวียนเห็นภาพเบลออะไรเงี้ยตัวพวกนี้มันจะสามารถแก้ได้นะครับส่วนต่อมาก็คือซ่อมเกราะครับตัวนี้จะเป็นซ่อมหมวกอันนี้จะเป็นซ่อมเกราะนะแล้วแต่งบอีกทีหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะพกแค่ไม่เกินแถบนี้ละถ้าสมมติไป Space City แบบ สี่แสนห้าหมื่น ขึ้นสีส้มสีแดงก็จะเห็นได้บ่อยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะฮิวได้เยอะนะครับผมเกราะสีแดงบางตัวเนี่ยต้องใช้อันนี้ประมาณโอ้โหห้าหกชิ้นก็ยังไม่เต็มเลยนะแต่ใช้อันเนี้ยเต็มส่วนไอ้ตัวยาเสริมกำลังอะไรพวกนี้มันจะเพิ่มการได้ยินทำให้เราฟื้นฟูเวลาวิ่งได้เร็วขึ้นฟื้นฟูร่างกายอะไรเงี้ยประมาณนั้นอันนี้จะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วก็บางคนจะซื้อแต่ผมไม่ซื้อนะอันนี้ผมไม่ซื้อเพราะว่าเปลืองตังค์นะครับผมจะใส่ไปแค่สองชิ้นนี้เท่านั้นเนาะหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะใช้ตัวของยาแก้ปวดเป็นขวดอย่างนี้ก็ได้แต่เราสามารถไปหาได้ในแมปนะครับหรือว่าหาได้จากคนที่เรายิงนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเอาชัวร์ก็สามารถใส่ไปได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมใส่เกินมาละเห็นปะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบหก บาทนะครับเราก็สามารถที่จะเข้า Zero Dam รับสุดยอดได้แล้วนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ quest กันบ้างนะครับผมแผนกนั่นเองเนาะ quest ในส่วนนี้มันจะช่วยอะไรนะครับเมื่อเราทำไปแล้วกดเข้ามาครับว่า back site ตรงนี้นะครับเมื่อเรามาดูเนี่ยมันก็จะมีกองพันจู่โจมนะครับแลบ ที แอน อี ตัวของกองพันสนับสนุนอะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้นะครับมันจะเพิ่มค่า stat เล็กๆน้อยๆให้กับเรานะครับอย่างเช่นกองพันจู่โจมเลเวลที่หกนะครับค่าพลังงานสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ไป สามสิบแปดนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สามสิบแปดเนาะค่าฟื้นฟูพลังงานขณะวิ่งนะครับมันก็จะเร็วขึ้นเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าพลังงานในการวิ่งเนี่ยก็จะวิ่งได้นานขึ้นนั่นเองใครที่เลเวลหนึ่งอยู่เนี่ยมันก็จะวิ่งได้แป๊บเดียวก็หมดละนะครับประมาณนั้นเนาะส่วนเลเวลที่เจ็ดเนี่ยเลเวลสูงสุดก็จะมีค่า stat ประมาณนี้เลยนะครับก็จะวิ่งได้นานไปอีกนะวิ่งได้ไกลกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับตรงเนี้ยผมจะต้องทำให้ศูนย์พยาบาลถึงความนิยมอันดับที่สามก่อนนะครับนั่นก็คือตัวของตรงนี้นะครับนี่ อันนี้คือศูนย์พยาบาลนะครับต้องถึงเลเวลที่สามซึ่งเราจะต้องมาทำ quest พวกนี้นั่นเองส่วนตัวเนี้ยผมแนะนำว่าให้ทำให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับตัวของภารกิจในเครือ จี ที ไอ นะครับมันจะได้อะไรเมื่อเรากดมาดูภาพรวมของภารกิจเนี่ยมันจะได้ safe ครับ safe เนี่ยมันจะมีสองช่องสี่ช่องหกช่องแล้วก็เก้าช่องตัวเนี้ยมันจะเป็น safe เก้าช่องนะครับถ้าเป็น quest ในเครือเนี้ยมันจะเน้นไปที่ United นะครับ Advanced นั่นเองนะครับตัวนี้ผมจะเน้นมากๆเลยนะพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วก็ได้เยอะที่สุดนะเพราะว่าผมไม่เห็นนะว่ามันมีวันขึ้นน่าจะถาวรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใครที่มีตัวนี้แล้วสามารถที่จะมาให้ข้อมูลกันใต้คลิปได้ครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยเห็นปะมันจะมีการทดลองสองวันอะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะสองวันส่วนอื่นๆก็จะเป็นหนึ่งวันบ้างอะไรบ้างแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีวันขึ้นนะผมก็เลยต้องเน้นมากๆในส่วนนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้เก็บของตรงนี้ให้ได้เยอะขึ้นนะครับตอนนี้ผมใช้ทดลองอยู่แปดนาทีก็หมดแล้วปกติเนี่ยถ้ามันเป็นมือใหม่นะครับก็จะมีแค่สองช่องแบบนี้นะครับเล็กๆนะเอาไว้เก็บของได้กระจุกกระจิบนะครับตอนนี้ผมใช้อยู่หกช่องนะก็เก็บของพอได้อย่างเช่นของที่มันมีขนาดใหญ่มากๆอย่างไอเนี้ยที่ผมไปได้มาเมื่อวานนะครับเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะต้องใช้เก้าช่องนะครับซึ่งก็คืออันใหญ่สุดเลยนะครับ <laughs> ไอตัวเนี้ยตอนแรกผมก็นึกว่าแสนสองแสนเว้ยแต่ผมเห็นราคาแปดล้านเจ็ดโหคือแบบต้องเก็บอะต้องเก็บไว้อย่างนี้เลยอะแล้วก็ของอย่างอื่นนะครับในตานั้นเนี่ยผมได้ตัวของคีย์การ์ดมาด้วยนะครับซึ่งราคาคีย์การ์ดก็อีก เจ็ดแสน โอ้โหถือว่าได้มาเยอะสุดๆนะครับหลายคนนะจะไม่ค่อยเห็นค่าของคีย์การ์ดนะเพราะว่าคีย์การ์ดเนี่ยมันก็ไม่ไม่กี่บาทหรอกมั้งอะไรเงี้ยเห็นสีฟ้าๆอย่างนี้นะแต่พอไปแตะดูราคานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทแพงกว่าไอเทมบางตัวซะด้วยซ้ำนะผมได้มาก็จะเป็นสีแดงเนาะตัวนี้ อี ดับเบิลยู ตัวนี้เนี่ยแพงสุดละที่ผมได้มาก็คือสี่ล้านเจ็ดนะครับตัวนี้ก็เพิ่งได้มาวันก่อนนะครับก็เป็น เจ็ดแสนแปดหมื่น นะสีม่วงนะครับอันนี้ก็ สี่แสนหกหมื่น แล้วแต่เกรดแล้วแต่แบบว่าอันนี้กันไปนะยังไงก็ดูกันดีๆนิดนึงนะครับถ้าเป็น Infinity เนี่ยก็จะ drop เยอะหน่อยผมได้มาเยอะมากๆเลย หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับแต่ถ้าเป็น Substation Dormitory ตัวนี้ก็จะ สามหมื่นแปดพัน นะครับสามารถเอาไว้ในช่องปกติได้นะครับไม่เสียหายอะไรเพราะว่าไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่เอาไว้ในเซฟก็ได้นะครับเพราะว่าถือว่าก็แพงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับพอๆกับอ่าเจ้าตัวของสีม่วงบางชิ้นเลยนะครับผมแต่ว่าผมเอาไว้ในปกติดีกว่านะแต่ถ้าเป็น หนึ่งแสน ขึ้นไปเนี่ยผมจะเอาไว้ในตู้เซฟละตู้เซฟเนี่ยมีหน้าที่ก็คือการตายนั่นแหละครับการไอเทมหายเวลาที่เราตายนะครับผมของที่อยู่ในเซฟเวลาที่เราหนีออกมาไม่ทันเวลาหมดซะก่อนนะครับของในเซฟก็จะไม่หายไปนั่นเองครับการที่มีเซฟช่องเยอะๆก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวครับพยายามทำภารกิจอย่างที่ผมบอกไปนะ
มาเดี๋ยวเรามากดเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการถ่วงทีมนะผมขออนุญาตกดเป็นไม่เติมทีมละกันโอ้โหเจอแมตช์เร็วมาก <laughs> เร็วจนใจหายปกติคือแบบโอ้โหหานานมากอ่ะก็อย่างที่บอกไปนะว่าตัวที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวของแฮกคลอนะครับเพราะว่าเราจะเอาไว้เช็คเวลาที่มีคนดักหรือว่าเราจะหนีอะไรเงี้ยมันอาจจะมีคนดักที่จุดออกก็ได้ครับ อ่ะไอตัวแอนิเมชันเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบจรวดพุ่งชนแบบนี้กับไม่พุ่งชนนะครับถ้าสมมติว่าเป็นจรวดพุ่งชนแบบนี้แสดงว่าตู้เซฟตรงเนี้ย มันเปิดนะครับแล้วถ้าเป็น zero dam แบบรับสุดยอดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะ drop ทองคำด้วยในบางครั้งและส่วนใหญ่ด้วยนะครับยังไงก็ลองเข้าไปดูกันได้นะอ่ะตอนนี้เราเกิดตรงนี้นะครับถือว่าไกลสุดๆนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบ้านใหญ่นะในส่วนของบ้านใหญ่เนาะก็จะเป็นจุดเกิดของบอสช่วงนี้มีบอสพิเศษด้วยนะครับจะทำให้ drop กระสุนสีม่วงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ drop หมวกทองด้วยยังไงก็ลองไปฟาร์มกันได้นะแต่ก็เป็นจุดมุ่งหมายของใครหลายๆคนนะทำให้เราอาจจะตายได้นะครับในแมตช์นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามวิ่งแล้วก็หาเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับโดยที่จะพยายามไม่บวกนะเดี๋ยวจุดแรกที่ผมจะไปก็คือ cement plant นะครับอาจจะมีคนก็ได้นะ ไหนๆๆๆมีคนมีคนมีคน มีคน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 เห็นปะเห็นปะ นี่ไงหนึ่งที หนึ่งที เขาโดนมีดเราไปหนึ่งทีอาจจะเจ็บ เจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่แหละผมขออนุญาตหนีก็แล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อบวกนะครับเหี้ยจะโดนยิงปะเนี่ย ไม่น่าโดนนะเมื่อกี้เขาโดนมีดของเราไปนี่เขาแบบไม่บุกต่อเลยอะแต่เขาน่าจะไปเรียกเพื่อนมาเมื่อกี้เซฟของผมเนี่ยได้หมดไปละนะครับก็อยู่ตรงนี้หกช่องนะครับ เฮ้ยคน ไอตัวเมื่อกี้แน่เลย มาเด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  มาเดมาเด รีบไปครับอ๋อไอตัวนี้เป็น snipe รีบไปครับรีบหยิบรีบไปนะเพราะว่ามันอาจจะมีเพื่อนเขามาไง <laughs> ตอนนี้เราได้มาสองแสนเก้าแล้วนะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย หนึ่งแมตช์เนี่ยมันจะมีอยู่สามสิบนาทีนะไอตัวนี้ถือว่าได้มาหนึ่งแสนกว่าผมขออนุญาตดูของแบบของก็จะได้มาประมาณนี้อันนี้ผมจะทิ้งไปเลยนี่ก็จะเป็นยาแก้ปวดนะครับอย่างที่บอกไปเนาะไอ้ส่วนพวกนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกจากเซฟก่อนละกันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นลูกกระสุนอะไรเงี้ยผมจะใส่ไว้ในเซฟนะประมาณนี้นะครับเนี่ยยาแก้ปวดนะครับเราสามารถที่จะมาหาจากคนในนี้ได้นะเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะสาธิตได้ไหมสาธิตแบบ โดนโดนโดนบอทอันนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย เดี๋ยวให้บอทต่อย ต่อยดิมึงจะยิงทำไมเล่าเสียงดังบอกให้ต่อยให้หักต่อยเออนี่แหละ นะครับเนี่ยนี่คืออาการปกติแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าผมฮิวเลือดเฉยๆนะ ผมฮิวเลือดเฉยๆเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณเก้าวินะครับสำหรับไอตัวที่ผมเอามาด้วยนะเดี๋ยวเราจะไม่ทำการรักษากระดูกหักนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกด เอฟ สาม ให้ดูกันแล้วกันตอนนี้แขนซ้ายเราหักนะครับผมจะให้ยาเนี่ยมันมีฤทธิ์ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมารักษากัน
อันนี้คนคน เฮ้ยเจอว่ะเจอว่ะเจอว่ะ อีจะมาสาธิตซะหน่อย แหม โอ้ยระเบิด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  น่าจะไม่รอดนะ อ่ะแมตช์นี้ผมได้มา ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย เครดิตนั่นเองนะครับเติมทีมบ้างรู้สึกว่าคนเดียวเนี่ยมันมันชักจะเฟี้ยวเกินไปนะก็จะลบสี่นะครับโหนี่ยิงคนได้นะยิงคนได้ยังลบสี่นะถ้าสมมติว่ายิงคนไม่ได้นี่คือลบไปยี่สิบสอง ยี่สิบสามเลยนะไอตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเล่นเป็นทีมนะแล้วไม่ได้มาด้วยกันเนี่ยยิ่งเจอกับชาวต่างชาติหรือว่าคนที่แบบอ่าเน้นบวกอะถ้าสมมติว่าคนอื่นเน้นบวกเราต้องเห็นแก่ตัวนะ <laughs> จริงๆก็ไม่ใช่ทางที่ดีเท่าไหร่แต่เราต้องเห็นแก่ตัวนะครับไม่งั้นเราจะไปตายกับเพื่อนครับยิ่งเพื่อนไปตายเนี่ยแล้วเรามีของเยอะๆนะอย่าได้ลิไปช่วยเด็ดขาดถ้าสมมติมันไม่ได้แบบเกิดต่อหน้าต่อตาเราอะไรเงี้ยถ้าสมมติมันเกิดไกลสักห้าหกร้อยเมตรอยู่คนละที่อะไรเงี้ยไม่ต้องไปช่วยนะครับผมปล่อยเขาเลยยังไงเดี๋ยวเขาก็ตายอยู่ดีถ้าเราไปช่วยเดี๋ยวเราก็ตายอีกของเราก็จะหล่นอีกนะครับ สรุปแล้วโหมด Operation เนี่ยมันก็จะมีการเข้าไปหาของและเอาตัวรอดออกมาให้ได้นะครับซึ่งแต่ละแมปแต่ละตาเนี่ยมันก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไปยิ่งคุณเวลเยอะขึ้นไปเท่าไหร่ยิ่งคุณแรงมากขึ้นเท่าไหร่มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรอดออกมาได้ยากเท่านั้นนะครับเข้าไปหาของให้ได้เยอะที่สุดและออกมาให้ได้นั่นคือปัจจัยสำคัญล่ะครับและ part หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่าใน map ต่างๆเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างรวมถึง quest แต่ละอันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างแบบคร่าวๆนะครับเราควรวิ่งไปตรงไหนเราจะเจออะไรเราอยากได้ของชิ้นนี้เราจะต้องไปตรงไหนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันแน่นอนครับผมถ้าคลิปนี้มีข้อมูลประการใดผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปใครที่เล่น Delta Force อยู่สามารถที่จะมาร่วมจอยกันได้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ